เราชอบคำนี้ที่สุด ที่พวกเจ้ากล้าถาม การที่ไม่เดินเข้าสู่นรกนะไม่มีจริงหรอก เพราะทุกคนต้องเดินเข้าสู่นรก แต่การที่ไม่อยากตกนรก ทำแบบนี้ หนึ่ง อย่าโลภนะ อย่ามีโลภะนะ สอง อย่ามีโทสะนะ สาม อย่ามีโมหะนะ สี่ อย่าเป็นเดนมนุษย์นะ สุดท้ายรวบรวมเข้ามาศีลห้าให้ครบนะ ถ้าครบศีลห้าเมื่อไหร่ การตกนรกนั้นถอยห่างพวกเจ้า แทบจะ 100% สำหรับแค่ชาตินี้นะ ชาติหน้าเราไม่รับรอง เพราะพวกเจ้าจะจำอะไรก็ไม่ได้ แต่ถ้าจะปิดอบายภูมิทั้ง3และ4แดนนั้นได้ ต้องเข้าสู่โสดาบันเท่านั้น ชัดไหม แต่ถ้าพวกเจ้ายังเป็นมนุษย์ที่เป็นปกติ หรืออริยบุคคลเริ่มต้น มีโอกาสตกนรกได้เสมอ ชาติหน้าอาจตกก็ได้นี่ ชาตินี้ไม่ได้ตกก็ดีไป ชาติหน้าอาจตกก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รับรองผล แต่ผลที่เรารองรับได้ คือต้องเข้าสู่โสดาบัน รับรองปิดอบายภูมิได้แบบสนิทที่เชื้อ 100% แต่ถ้ายังเป็นมนุษย์ปกติ ถ้าจะไม่สู่แดนนี้ อย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลง และศีลห้าครบให้จบเลย ยากที่จะตกนรก แล้วชาติหน้า ก็สร้างจิตใหม่ แต่การที่จะทำให้ชาติหน้ามีจิตที่ยังเป็นอุดมสมบูรณ์ในเรื่องศีลอยู่ ชาตินี้ต้องเอาให้อุดมสมบูรณ์ในเรื่องศีล และมันจะติดเป็นสัญญา สัญญาแปลว่าจำได้หมายรู้ มันจะอยู่ในจิตพวกเจ้า มันจะทำให้ชาติหน้าถัดไปยังวนเวียนอยู่กับการสร้างบุญสร้างศีลสร้างธรรมสร้างทาน ชัดนะ